ข้อนี้เนี่ยเป็น TOEIC part ที่ 1 นะครับ เดี๋ยวนักเรียนต้องฟังนะว่า ประโยคไหน match กับภาพไม่สุด พร้อมแล้ว ลุยเลย
A. A gardener is planting flowers in a public garden. B. A lifeguard is watching swimmers at a crowded beach. C. A baker is removing bread from an oven in a bakery. D. A truck driver is loading boxes into a delivery truck.
มาเฉลยกันนะครับ ข้อ A เขาบอกว่า A gardener is planting flowers in a public garden. คำว่า plant แปลว่าปลูก plant ปลูก plant ปลูก คนทำสวนเนี่ยเขากำลังปลูกต้นไม้อยู่ในสวนสาธารณะ สวนที่เต็มไปด้วยดอกไม้ อุ้ยสวยมากเลย B boy บอกว่า A lifeguard is watching swimmers at a crowded beach. Crowded แปลว่าคนเยอะแออัด ให้นึกถึงสีลมซอย2ที่เบิร์ตเคยไปบ่อยๆอ่ะ หรือนึกถึงจตุจักรเสาร์อาทิตย์อ่ะ crowded มาก คนเยอะแออัด เขาบอกว่า lifeguard คนที่เฝ้าระวัง เฮ้ย มีใครจมน้ำบ้างไหมอ่ะกำลังดูผู้ชายว่ายน้ำอ่ะไม่ใช่กำลังดูคนที่มาว่ายน้ำอยู่ที่ชายหาดซึ่งคนเยอะมากเลย ข้อ C นะครับบอกว่า A baker is removing bread from an oven in a bakery. Baker คนทำเค้กทำขนมปัง baker คนทำเค้กทำขนมปัง นึกถึง After You อ่ะ bakery ก็คือร้านขายเค้กขายขนมปังเนาะ remove จริงๆ แล้วเนี่ย เขียนเป็น verb เพียวๆ แบบนี้นะ มันแปลว่าย้ายออกมา เอาออกมา คนทำขนมปังอ่ะเขาเอาขนมปังออกมาจากเตา เอามากินนะครับ เอามาขายด้วยนะฮะ baker คนทำเค้กทำขนมปัง และ D dog ครับ A truck driver is loading boxes into a delivery truck. Truck หมายถึงรถบรรทุก truck รถบรรทุก truck รถบรรทุก คนขับรถบรรทุกอ่ะเขาขนของขนกล่องขึ้นรถบรรทุกจะได้เอาไปส่งไงอันนี้ออกแนวเป็นคล้ายๆเคอรี่คนส่งของเป็นไปรษณีย์อะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะ ตรงกับข้อไหนฮะ ตรงข้อ C ไง เขาบอกว่า A baker is removing bread from an oven in a bakery. คนทำขนมปังอ่ะเขาขนมปังออกจากเตาอบ มาทวนศัพท์ที่สำคัญกันตอบเป็นภาษาไทยนะฮะคำแรกฮะ plant แปลว่า ปลูก plant ปลูก plant ปลูก crowded แปลว่า คนเยอะแออัดนึกถึงสีลมสายสอง crowded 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 ถัดไป baker แปลว่า คนทำขนมปัง คนทำเค้ก baker คนทำขนมปัง คนทำเค้ก remove ย้ายออกมา เอาออกมา remove ย้ายออกมา เอาออกมา truck คือพาหนะอะไร รถบรรทุก truck รถบรรทุก เดี๋ยวเบิร์ตมีภาพประกอบให้ และมีคำใบ้นิดนึง เป็นตัวอักษรขึ้นต้น ช่วยบอกหน่อยว่ามันน่าจะเป็นคำไหน เอาคำที่เรียนไปเท่านั้นนะ อย่าคิดเองนะ บางคนเนี่ยช่างจินตนาการคิดศัพท์ใหม่เลย ที่ชายหาดมันทำไมฮะ ชายหาดคนมันทำไม crowded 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 ถัดไป ผู้ชายคนนี้ทำอะไรอยู่ ภาพที่สอง Plant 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 เยี่ยมมาก ถัดไปพาหนะ อันนี้คืออะไร Truck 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 และภาพสุดท้ายนะครับ ขอสองคำ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครนะ Baker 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 เขาทำอะไรกับขนมปังอ่ะ เขาอะไรนะ Remove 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 ฝากคำคมทิ้งท้ายนะครับ เขาบอกกับเราว่า They say do what you love and you'll never work a day in your life. มีคนเนี่ยเคยบอกกับเรานะว่า ถ้าเกิดเราทำงานที่เรารักอ่ะ มันจะเหมือนกับไม่ต้องทำงานไปเลยอีกตลอดชีวิต เคยได้ยินไหม Apparently เห็นได้ชัดเลยว่า napping professional isn't hiring right now. Hire มันจะแปลว่าว่าจ้างใช่ไหม การงีบหลับเป็นอาชีพเนี่ย ไม่มีใครจ้างให้เราทำนะ เห็นได้ชัดเลย So keep looking for the next best thing. ดังนั้นเนี่ย หาอาชีพอื่นที่ดีที่ดีรองรองมาดีกว่า อาชีพงีบหลับที่เป็นอาชีพโปรดในฝันแล้วเนี่ยไม่มีใครจ้างหรอกนะฮะ อันนี้มีประเด็นนะครูเบิร์ตแนะนำว่าเวลาหางานเนี่ยหางานที่ชอบแล้วเราทำได้ดีไปก่อน ถ้าเกิดเรายังไม่เจองานที่รักไม่เป็นไร ระหว่างที่เราทำงานที่ชอบแล้วทำได้ดีเนี่ย เราพยายามหางานที่รักไปด้วย แล้วค่อยๆทำมันให้เป็นอาชีพ ค่อยๆ หารายได้จากมันก็ได้ฮะ เพราะว่าโลกเราอะต้องการคนที่รักคนที่ใส่ใจในงานนะ เคยเข้าร้านกาแฟไหม ถ้าเกิดพนักงานเขาไม่รักในงานเขาจะถามคำตอบคำชงอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างครูเบิร์ตเนี่ยเคยเจอร้านหนึ่งนะเขารักในการชงกาแฟมาก รสชาติที่เขาชงกาแฟเนี่ยเหมือนเดิมคงที่มากเลย แล้วเวลาเขาเปลี่ยนส่วนผสมนิดเดียวเขาจะเดินมาบอก อ๋อ ผมเนี่ยเปลี่ยนความเข้มข้นของน้ำส้มนะครับ ผมเปลี่ยนความเข้มข้น เปลี่ยนยี่ห้อนมนะครับ เป็นยังไงบ้างฮะ อร่อยเหมือนเดิมไหมครับ อันนี้คือความใส่ใจ แต่ถ้าสมมติเราไม่เจองานที่รักไม่เป็นไรฮะทำงานที่ชอบชอบบ้าง แล้วก็เราทำได้ดีอะนะฮะ เพิ่มความใส่ใจไป ไม่แน่นะ งานที่ชอบอาจจะพัฒนาเป็นความรักก็ได้ แต่หลายงานนะ โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษอะต้องใช้คะแนน TOEIC ด้วย เช่นแอร์โฮสเตสหรือเป็นนักบัญชีในบริษัทฝรั่งแบบเนี้ย แนะนำให้ไปสอบเก็บไว้ ถ้าเกิดงานที่รักงานในฝันเราเปิดรับ เราคะแนนไปยื่นเลย อ๋อต้องการ 750 ใช่ไหม ฉันมี 800 กว่า อยากเอาไปเลยนะครับ เราก็อาจจะได้งานในฝันเร็วกว่าที่คิดก็ได้ ฝากเอาไว้นะครับ